สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับ AutoFun Thailand นะครับและเรานะครับพาทุกท่านมาในบรรยากาศของงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสอง นะครับซึ่งจะเปิดให้กับบุคคลทั่วไปเนี่ยเข้าได้อย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมไปจนถึงวันที่ สี่ เมษายนนะครับงานนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นการกลับมาจัดงานอย่างเต็มรูปแบบเป็นครั้งแรกนะครับหลังจากที่ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการลดไซส์แล้วก็มีมาตรการการคุมเข้มในการจัดงานอย่างสูงเลยเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับในปีนี้เนี่ยทำให้ค่ายรถหลายๆค่ายเนี่ยตัดสินใจกลับมาร่วมงานอีกครั้งเพราะมีการเปิดตัวสินค้าใหม่ที่น่าสนใจเนี่ยมากมายเลยครับตามมาดูเลยครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราพาไปดูทีละบูธเลยครับ Ford ประเทศไทยนะครับก็มาในงานนี้นะครับด้วยการนำเจ้ารถแต่งตัวล่าสุดนะครับอย่าง Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะครับมาจัดแสดงกันอย่างเต็มรูปแบบและที่สำคัญเนี่ยพวกเขายังเอารถทุกคันที่ขายในเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นเจ้า Ford Everest นะครับ Ford Ranger ธรรมดา Ford Ranger Wildtrak รวมถึง Ford Ranger Raptor เนี่ยมาวางขายกันอย่างเต็มที่แถมได้ยินมาว่ามีโปรโมชั่นดีๆเพียบเลยเราไปสอบถามกันที่บูธได้นะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับ สำหรับ Suzuki นะครับก็ยังมาพร้อมรถยนต์ Eco Car ในโครงการนะครับอย่าง Suzuki Swift นะครับซึ่งมีตัวแต่งที่เป็น Suzuki Swift Sport นะครับมาโชว์ที่ด้านหน้าพร้อม Swift ที่ตกแต่งลวดลายพิเศษทางด้านหลังนะครับพร้อมด้วยเจ้าคันทางขวามือของผมก็คือ Suzuki Celerio นะครับซึ่งเป็นครั้งแรกเลยล่ะนะครับที่ Suzuki เนี่ยจัดเต็มใส่ชุดแต่งมากมายให้กับรถเล็กที่สุดของค่ายคันนี้นะครับนอกจากนี้เนี่ยในค่ายก็จะมีรถโชว์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะครับ Suzuki Ertiga รวมถึง Suzuki Carry ซึ่งยังทำตลาดอยู่เหมือนเดิมครบทุกรุ่นเลยครับสำหรับปีนี้ สำหรับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับในปีนี้เนี่ยนะครับพวกเขามาพร้อมกับแนวคิดก็คือ M-Town นะครับซึ่งเป็นการรวบรวมรถที่น่าสนใจที่สุดของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยทุกรุ่นมานะครับไฮไลท์เนี่ยก็อยู่ที่การเปิดตัวอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกนะครับของตัวแรงอย่าง เอ็ม ทรี นะครับซึ่งเป็นรุ่นประกอบในประเทศและ เอ็ม โฟร์ เจ้าของค่าตัว เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับซึ่งเป็นรถยนต์ซีดาน performance ที่แรงที่สุดเท่าที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู เคยจำหน่ายในเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะครับทั้งสองคันเนี่ยจะถูกจัดแสดงอย่างเป็นทางการครั้งแรกในงานงานนี้นะครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีชุดแต่งนะครับของเจ้า เอ็กซ์ สาม และ เอ็กซ์ สี่ นะครับตัว M Performance นะครับซึ่งเปิดให้เห็นอย่างเป็นทางการอย่างเช่นกันครับในงานนี้ครับ มินิประเทศไทยนะครับแน่นอนนะครับว่าไอ้คันเหลืองๆนีออนที่เห็นข้างหลังเนี่ยก็คือ Mini E นะครับรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของค่ายนะครับแต่ในงานเนี่ยมีตัวโชว์ที่สำคัญมากๆอยู่ สอง รุ่นนะครับก็คือเจ้า Mini John Cooper Works Countryman นะครับซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่เปิดตัวพร้อมกับเจ้า Mini จี พี Inspire Edition นะครับซึ่งเปิดให้จองออนไลน์ไปก่อนหน้านี้แล้วก็ขายไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเอามาจัดให้ดูเฉยๆนะครับอันนี้เนี่ยไม่ต้องแปลกใจไปนะครับน่าสนใจจริงๆครับสำหรับค่ายนี้ครับ สำหรับ Mercedes-Benz นะครับค่ายรถยนต์ตาดาวนะครับมาในครั้งนี้ด้วยบูธรูปแบบใหม่นะครับซึ่งเป็นการนำจอ แอล อี ดี มัลติมีเดียเนี่ยมาเชื่อมต่อกันทั้งงานเลยนะครับเขาบอกว่าแสดงภาพสีเสียงได้อย่างอลังการงานสร้างมากเลยแต่ไฮไลท์ของ product ที่เปิดตัวในงานจริงๆเนี่ยอยู่ที่ E-Class ใหม่นะครับซึ่งนอกเหนือจากเจ้า E-Class ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้ สาม รุ่นแล้วเนี่ยนะครับที่เป็นซาลูน สาม รุ่นเนี่ยในงานยังเป็นการเปิดตัว E-Class Cabriolet รุ่นเปิดประทุนนะครับและ E-Class Coupe นะครับ เป็นทางการครั้งแรกในประเทศไทยซึ่งสวยงามแล้วก็มีความน่าสนใจมากเลยสำหรับ product ทั้งสองตัวที่เห็นนะครับไปดูกันดีกว่าครับ และสำหรับ Hyundai นะครับนี่นะครับน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายนะสำหรับการโชว์โฉมเจ้า Hyundai เอช วัน และ Hyundai Starlet นะครับรุ่นเก่านะครับรุ่นปัจจุบันที่ทำตลาดอยู่เนี่ย น่าจะเป็นมอเตอร์โชว์สุดท้ายแล้วจริงๆเพราะว่าครั้งหน้าเนี่ยก็น่าจะเป็นเจ้าตัวใหม่เนี่ยเปิดโฉมแล้วแต่ยังไงก็ตามเนี่ยด้วยความน่าสนใจของ product ที่ขายมาถึงสิบปีเนี่ยบอกแล้วว่างานเนี่ยโปรโมชั่นเพียบเลยครับ ตอนเปิดตัว บี ที ห้าสิบ เนี่ยมาด้าเคยพูดไว้นะครับว่าอยากจะทำในกลุ่มของตลาด segment รถแต่งกับเขาเหมือนกันนะครับและในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้เนี่ยมาด้าก็เลยจับเจ้า บี ที ห้าสิบ รุ่นท็อปนะครับมาแต่งให้มีความสวยงามมากขึ้นด้วยการเปลี่ยนล้อแม็กนะครับติดตั้ง sport bar ทางด้านท้ายแล้วก็รายละเอียดของชุดแต่งต่างๆนานานิดๆหน่อยๆเนี่ยมาให้ชมกันว่าถ้าเอารถของพวกเขาไปแต่งเนี่ยก็จะสวยงามขนาดไหนนะครับนอกจากนี้เนี่ยในบูธของ Mazda ยังเต็มไปด้วยรถทุกรุ่นที่ขายอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น ซี เอ็กซ์ Series ทั้ง สาม รุ่นนะครับรวมถึงเจ้าซีดานทุกคันที่จำหน่ายอยู่ในเมืองไทยนะครับแต่ไฮไลท์ของงานเนี่ยแน่นอนว่าต้องเป็น บี ที ห้าสิบ ตัวใหม่อย่างแน่นอนเลยครับ ค่ายตีศูนย์อย่าง Maserati นะครับก็มาพร้อมตัวโชว์อย่าง Maserati เอ็ม ซี ยี่สิบ นะครับเจ้าของค่าตัวที่แพงที่สุดสำหรับ Maserati ในประเทศไทยที่ราคาเริ่มต้นนะ ยี่สิบเอ็ดล้านห้าแสนบาทนะครับตัวนี้เนี่ยเปิดรับจองในงานแล้วใครสนใจเนี่ยมาจองกันได้นอกเหนือจากเจ้า เอ็ม ซี ยี่สิบ เนี่ยก็จะเป็นรถที่ขายทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น Ghibli หรือ Levante นะครับก็มีให้ชมอย่างครบครันเลยครับ ค่ายซุปเปอร์คาร์อย่าง Aston Martin นะครับก็มีการนำรถยนต์จากทีม Formula One เนี่ยมาจัดแสดงนะครับคันสีเขียวที่เห็นด้านหลังนี่เลยนะครับเพื่อยืนยันให้มั่นใจว่าสมรรถนะรถยนต์ของพวกเขาเนี่ยไม่ธรรมดานะครับนอกจากนี้เนี่ยในบูธก็ยังมีตัวขายนะครับไม่ว่าจะเป็น ดี วี อีเลฟเว่น นะครับ ดี บี เอส Super Leggera รวมถึงเจ้า เอส ยู วี รุ่นแรกนะครับอย่าง ดี บี เอ็กซ์ เนี่ยจอดโชว์อยู่ด้วยใครที่สนใจความแรงระดับ ยี่สิบ ล้านขึ้นไปเนี่ยเชิญที่บูธได้เลยครับเจ้าพ่ออัครมหายานยนต์อย่างโรลส์รอยนะครับมาในงานนี้นะครับพร้อมกับ Ghost รุ่นใหม่นะครับซึ่งมีการเปิดตัวไปก่อนหน้านี้ละในรุ่นนี้ก็จะมีการเอาเวอร์ชันตกแต่งพิเศษเนี่ยมาจัดแสดงในงานนี้นะครับรวมถึงเรดสีฟ้าคันข้างหลังผมนี่นะครับสนนราคาค่าตัวของรถยนต์โรลส์รอยเนี่ย ประมาณ สามสิบ ล้านบวกลบไปเลยก็แล้วกันนะครับใครที่สนใจแล้วก็คิดว่าอยากจะหารถยนต์สำหรับการเดินทางอันนุ่มนวลเนี่ยก็มาดูกันได้ในงานนี้เช่นกันครับ และสำหรับใครนะครับที่คิดว่าเปอร์โยนะครับจะมีการอัปเดตอะไรเกี่ยวกับเจ้าคันส้มคันนี้นะครับเปอร์โยสองศูนย์ศูนย์แปดนะครับขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเสียใจด้วยเพราะในงานงานนี้เนี่ยรถคันนี้ก็จะถูกนำมาจอดโชว์เพียงอย่างเดียวเหมือนเดิมนะครับโดยไม่มีการประกาศขายไม่มีการประกาศราคาและก็ยังไม่มีการบอกถึงอนาคตใดๆเกี่ยวกับรถคันนี้นะครับใครที่สนใจแบรนด์เปอร์โยเนี่ยก็มาติดตามดูได้สองรุ่นนะครับก็คือเจ้าสามศูนย์ศูนย์แปดและห้าศูนย์ศูนย์แปดนะครับซึ่งทำตลาดอยู่ในประเทศไทยนะครับส่วนคันนี้เนี่ยรอกันไปก่อนนะจ๊ะ Lexus นะครับก็มาในบูธในปีนี้เนี่ยนะครับพร้อมด้วยรถที่ค่อนข้างแน่นบูธเลยทีเดียวนะครับคือเอาทุกรุ่นที่ขายอยู่ในเมืองไทยมาโชว์แหละนะครับไฮไลท์ของงานในปีนี้นะครับก็ยังอยู่ที่เจ้า Lexus ยู เอ็กซ์ สามร้อย อี นะครับรถยนต์ไฟฟ้าไซส์เล็กนะครับที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้แล้วล่ะแต่ตอนนี้เอามาโชว์อย่างเป็นทางการนอกจากนี้เนี่ยภายในภายในบูธทั้งหมดเนี่ยก็มีให้ครบทุกรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น อี เอส แอล เอส นะครับ เรียกว่ามาที่เดียวเนี่ยคุณดูรถของ Lexus ได้ครบทุกแบรนด์อย่างแน่นอนครับ โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยนะครับก็มาร่วมงานในปีนี้เนี่ยแบบไม่มี product ตัวใหม่แล้วก็ไม่มีการเปิดตัวรถต้นแบบใดๆเลยนะครับน่าจะเป็นครั้งแรกเลยล่ะนะครับ พวกเขาเนี่ยมาพร้อมกับรถยนต์ที่จำหน่ายในเมืองไทยทุกรุ่นนะครับโดยนำทีมมาโดย Toyota Yaris และ Toyota Yaris Ativ Play สีชมพูที่เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับอันนี้เนี่ย ก็เป็นสีชมพูแบบแปลกๆดีเหมือนกันนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็จะเป็น line up ของ product ที่ขายอยู่ไม่ว่าจะเป็น Toyota Hilux Revo นะครับ Toyota Fortuner Toyota Fortuner Legender และรถรุ่นอื่นๆที่เป็นรถ Special รวมไปถึง Toyota Toyota จี อาร์ Supra คันสีเหลืองนะครับซึ่งเป็นสีใหม่นะครับใครที่สนใจก็มาเดินชมงานกันได้จ้า นิสสันนะครับก็เป็นอีกค่ายนะครับที่ไม่มีอะไรใหม่นะครับในงานนี้นะครับพวกเขาเนี่ยยังทุ่มเทความหวังไปอยู่ที่นิสสันนาวาร่านะครับซึ่งนอกเหนือจากตัวนาวาร่า Pro โฟร์ เอ็กซ์ ที่แต่งมาอย่างเต็มพิกัดเนี่ยยังมีการโชว์สมรรถนะของรถในเรื่องของการบรรทุกและอะไรอื่นๆเนี่ยอีกมากมายนะครับในบูธเนี่ยยังมีตัวอื่นๆที่ขายอยู่อย่างครบครันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนิสสันคิกนิสสันอเมร่านะครับนิสสันลีฟรวมถึง จี ที อาร์ ที่เอามาโชว์ด้วยนะครับเรียกว่าใครต้องการหารถนิสสันคันไหนเนี่ยมาดูได้เลยและที่สำคัญเนี่ยขอบอกว่านิสสันมาร์ชนะครับที่ทุกคนสงสัยว่ายังทำตลาดอยู่หรือเปล่าเนี่ยก็ยังขายอยู่นะจ๊ะในงานนี้มาดูกันได้เลย สำหรับบูธ Honda นะครับในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้นะครับพวกเขานะครับยังยืนหยัดที่จะจำหน่ายรถยนต์ในซีรีส์ The City Series นะครับอันประกอบไปด้วย Honda City อี เอช อี วี นะครับ Honda City Turbo และ Honda City Hatchback นะครับซึ่งเป็นพระเอกชูโรงในงานนี้ นอกจากนี้ก็ยังมีการนำรถรุ่นอื่นๆที่มีจำหน่ายไม่ว่าจะเป็น Honda ซี อาร์ วี นะครับ Honda Accord รวมถึงรถรุ่นอื่นๆอีกมากมายเนี่ยมาเปิดตัวกันอย่างครบครันในงานเลยครับใครที่สนใจก็มาติดตามกันได้ครับผม สำหรับ Great Wall Motor นะครับนี่คือครั้งแรกในงานมอเตอร์โชว์ของพวกเขาอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งขอบอกว่าบูธเต็มตั้งแต่วันแรกเลยนะครับพวกเขาเนี่ยมีการเอา product ที่น่าสนใจเนี่ยมาจัดแสดงมากมายนะครับโดยเฉพาะสองคันที่อยู่ด้านหน้าเราก็คือเจ้ารถไฟฟ้าอย่าง ORA Good Cat และ Black Cat นะครับไม่ว่าจะแมวสีไหนถ้าจับหนูได้ก็น่าสนใจเหมือนกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมารอดูว่ารถไฟฟ้าตัวสองคันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างแต่ว่ายังไม่ประกาศราคาขายทั้งคู่นะครับและคันที่นำมาโชว์เนี่ยก็เป็นพวงมาลัยซ้ายทั้งหมดนะครับในบูธเนี่ยยังมีรถกระบะไฟฟ้านะครับอย่างเจ้า POER EV นะครับมาแอบจอดอยู่ทางฝั่งซ้ายมือของบูธนะครับจอดอยู่แบบเงียบๆใครสนใจก็ไปดูกันได้และไฮไลท์ที่สำคัญที่ยังคลุมผ้าอยู่ในวันที่เรามาถ่ายกันก็คือ Haval เอช ซิก พี เอช อี วี นะครับรถยนต์ Plug-in Hybrid รุ่นแรกนะครับซึ่งจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกในโลกนะครับในรอบสื่อมวลชนของงาน Bangkok International Motor Show ครั้งนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บรายละเอียดทั้งหมดมาให้ดูอีกทีนึงแต่ได้ข่าวว่าแค่เปิดให้ชมให้เปิดให้เห็นว่าเป็นยังไงแต่ว่าราคาจำหน่ายยังไม่เปิดนะจ๊ะใครที่รออยู่ก็ร้องเพลงรอไปก่อนก็แล้วกันครับและสำหรับ เอ็ม จี นะครับนี่คือการเปิดตัวกระบะรุ่นใหม่ของพวกเขานะครับ เอ็ม จี Extender นะครับราคาอย่างเป็นทางการเนี่ย ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับไปจนถึง หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับซึ่งเปิดให้จองกันแล้วอย่างเป็นทางการในงานนี้และรถเนี่ยจะพร้อมส่งมอบกันตั้งแต่ช่วงสงกรานต์เป็นต้นไปนะครับใครที่สนใจ เอ็ม จี เนี่ยก็มาดูกันได้นะครับในบูธเนี่ยเหมือนกับจัดพื้นที่ทั้งหมดให้กับเจ้ากระบะเลยนะครับและแน่นอนครับในบูธนะครับยังต้องจัดแสดงรถรุ่นอื่นๆที่ขายนะครับไม่ว่าจะเป็น เอช เอช พี เอช อี วี นะครับ แซด เอส อี วี รวมถึง แซด เอส ธรรมดาด้วยอย่างแน่นอนครับผม และ Mitsubishi นะครับก็มาในงานนี้นะครับในเวอร์ชันฉลองครบรอบ หกสิบ ปีของบริษัทนะครับด้วยการเปิดตัว Pajero Sport นะครับ Attrage และ Mirage สีแดงนะครับซึ่งถ้าเป็น Mirage และ Attrage เนี่ยจะได้สีแดงหลังคาดำนะครับจำหน่ายราคาเดิมด้วยแต่ถ้าเป็น Pajero Sport เนี่ยจะเป็นสีแดงออกมะเหมี่ยวมะเหมี่ยวซึ่งเป็นสีแดงที่ส่งออกเวอร์ชันออสเตรเลียเนี่ยแต่ไม่ได้หลังคาสีดำนะมีการเพิ่มอุปกรณ์ชุดแต่งเพิ่มขึ้นมาหนึ่งจุดก็คือ Wireless Charger ในตัวรถพร้อมกับราคาที่แพงขึ้นมาอีก สี่พัน บาทนะครับนอกจากสามคันนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนของเจ้ากระบะนะครับกระบะเฟี้ยวซึ่งครั้งเนี้ยจะมาพร้อมกับดีไซน์ที่ออกแบบโดยคุณลักกิจนะครับเป็น Rakkit Edition นะครับสำหรับเจ้า Mitsubishi Triton ตัวเตี้ยหน้าแต่งตัวหล่อนี้นะครับและทั้งหมดเนี่ยครับก็คือสิ่งที่คุณจะได้พบเจอนะครับในบูธของ Mitsubishi นอกเหนือไปจากรถรุ่นอื่นๆที่ทำตลาดอยู่ทั้ง Xpander Xpander Cross รวมไปถึงเจ้า Outlander พี เอช อี วี ก็มีมาให้จับจองเช่นกันในงานนี้ครับแม้ว่าจะเปิดตัวรถใหม่ไปแล้วถึง สี่ รุ่นนะครับในช่วง สาม เดือนแรกของปีนี้นะครับแต่ Audi ประเทศไทยนะครับก็ยังมีรถใหม่มาเปิดตัวในงานนี้จนได้นะครับก็เรียกว่าลงเรือมาเร็วก็แล้วกันนะครับสำหรับเจ้า Audi คิว ห้า Minor Change คันนี้นะครับเจ้าของค่าตัว สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงมากมายรอบคันนะครับตัวนี้เนี่ยเป็น S-Line แล้วก็จะมีชุดแต่งภายนอกภายในที่เป็น S-Line นะครับเบาะภายในถูกเปลี่ยนเป็น Diamond Cut นะครับรวมถึงมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของระบบช่วงล่างตัวใหม่นะครับซึ่งทำให้รถเนี่ยมีความนุ่มนวลมากขึ้นนะครับรายละเอียดเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไว้ค่อยพามาเล่าสู่กันฟังอีกทีนึง เจ้าพ่อรถเชิงพาณิชย์อย่าง Isuzu นะครับก็มาในงานนี้ด้วย product ที่ตัวเองมีอยู่ทั้ง line up นะครับไม่ว่าจะเป็น Isuzu Mu X คันที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของผมนะครับซึ่งมีทั้งรุ่น หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ มาให้ดูนะครับรวมถึง Isuzu D-Max นะครับกระบะขวัญใจมหาชนที่มีมาให้ครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น X Series V-Cross หรือรุ่น Double Cab ธรรมดานะครับใครที่สนใจรถ Pick Up และรถ พี พี วี ของ Isuzu เนี่ยนะครับสามารถมาดูในงานนี้ได้อย่างแน่นอนเลยครับพร้อมแคมเปญพิเศษก็มีมาให้เช่นกันในงานนี้ครับ สำหรับวอลโว่คาร์ประเทศไทยนะครับแม้จะมีข่าวลือว่าพวกเขาเนี่ยจะเปิดตัวเจ้า เอ็กซ์ ซี สี่สิบ Pure Electric ในงานนี้นะครับแต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าในงานนี้ไม่มีรถคันจริงมาโชว์แต่อย่างใดคุณจะเห็นจาก backdrop ข้างหลังเนี่ยนะครับสิ่งที่ Volvo จะทำสำหรับเจ้ารถคันนี้ก็คือประกาศราคาพร้อมกันตอนบ่ายโมงนะครับแล้วก็เปิดรับจองเพื่อจะทำการออเดอร์รถคันนี้ให้กับลูกค้าต่อไปโดยกำหนดการส่งมอบเนี่ยจะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมปีนี้นะครับส่วนถ้าใครที่สนใจรถรุ่นอื่นๆของ Volvo นะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าซีรีส์ เก้าสิบ หกสิบ สี่สิบ นะครับคุณก็สามารถมาเดินชมในงานนี้ได้เหมือนกันครับและมีแคมเปญที่น่าสนใจเนี่ยจาก Volvo เช่นกันนะครับ สำหรับเกียร์นะครับในงานนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับเจ้าเกียร์ Carnival นะครับซึ่งถือเป็นพระเอกของเกียร์ในช่วงที่ผ่านมาเลยนะครับความน่าสนใจของรถที่เป็นรถยนต์ เอ็ม พี วี สิบเอ็ด ที่นั่ง ซึ่งมีลูกค้าให้ความสนใจกันมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมาในงานนี้ก็ยังถือว่ามีความฮอตอยู่นะครับเกียร์เองเนี่ยก็นำรถ Carnival ทุกรุ่นที่มีจำหน่ายเนี่ยมาจัดแสดงในงานนี้เลยครับ และคันที่เห็นอยู่ข้างๆผมนี้นะครับก็คือผลงานการร่วมมือกันนะครับระหว่าง Porsche Thailand นะครับและ Naraya นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ไทยๆขาย product ไทยๆเนอะ Porsche Thailand X Naraya Edition คันนี้นะครับตกแต่งขึ้นมาเพื่อโชว์ความเป็นไทยๆเนอะว่าพอเอาความเป็นไทยๆเอาลายช้างเอาอะไรเนี่ยมา match กับตัวรถที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดสมรรถนะสูงเนี่ยมันก็ดูเข้ากันแบบแปลกตาดีเหมือนกันนะถ้าลูกค้าจะซื้อ Porsche Taycan ไปแล้วจะไปแต่งลายแบบนี้เนี่ยผมว่า Porsche เขาแต่งให้นะลองคุยกันดูก็แล้วกันนะครับแต่ถ้ายังไม่สนใจรถไฟฟ้าขนาดนี้เนี่ยขอบอกว่าในบูธเนี่ยมีรถให้จับจองกันครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น nine one one Targa โฟร์ เอส นะครับ Cayenne E Hybrid นะครับรวมถึงรถอย่าง Cayman และรุ่นอื่นๆของ Porsche เนี่ยอย่างครบครันเลยมาดูกันได้ในงานนะครับ สำหรับ Subaru นะครับแบรนด์ดาวลูกไก่ของเรานะครับมาในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้เนี่ยด้วยรถยนต์ที่เปิดตัวครั้งแรกของภูมิภาคอาเซียนนะครับอย่าง Subaru Outback นะครับซึ่งมาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ๆมากมายนะครับรถยนต์คันนี้เนี่ย Subaru เนี่ยหมายมั่นปั้นมือว่าต้องการที่จะให้ไปเทียบชั้นกับ เอส ยู วี ระดับหรูของยุโรปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวรถเนี่ยก็จะมีdetail รายละเอียดต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ EyeSight เวอร์ชันใหม่นะครับระบบการสแกนม่านตาคนขับรวมถึงระบบ safety ทั้งด้านหน้าและด้านท้ายของตัวรถและอุปกรณ์อำนวยความสะดวกภายในหรือระบบช่วยเปิดท้ายแบบ touchless ใครสนใจสั่งซื้อวันนี้นะครับรถคันนี้เนี่ยจะได้รับการส่งมอบอย่างเป็นทางการในเดือนกรกฎาคมนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากจะเป็นล็อตแรกๆของเมืองไทยเนี่ยอย่ารอช้านะครับมาเจอกันที่งานได้เลยราคานะครับจะแพงกว่ารุ่นเดิมอยู่เล็กน้อยนะครับคิดว่าราคาน่าจะอยู่ประมาณสองล้านกลางๆขึ้นไปนะครับก็มาติดตามกันได้อย่างเป็นทางการสำหรับการเปิดราคาของรถคันนี้ซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายวันนี้ครับผมแบรนด์ที่ถือเป็นเซอร์ไพรส์จริงๆนะครับสำหรับการเข้ามาในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับก็คงจะหนีไม่พ้นจิ๊ปนะครับซึ่งกลับมาทำตลาดในประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้วนอกจากว่าเขาจะกลับมาทำตลาดในประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้วเนี่ยนะครับ product ที่เขาเอาเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยถือว่าครบครันที่สุดเลยไม่ว่าจะเป็น Wrangler ก็ตามนะครับหรือว่าตัว Renegade นะครับหรือแม้แต่เวอร์ชันพิเศษ Special Edition นะครับซึ่งเปิดตัวและมีจำนวนจำกัดในโลกเนี่ยพวกเขาก็เอามาทำตลาดได้นะครับซึ่งขอบอกเลยว่าต้องถือเป็นก้าวใหม่ที่น่าจับตามองสำหรับแบรนด์จิ๊ปในเมืองไทยเลยนะครับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถมาติดตามได้นะครับที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งนี้เลยครับ นะครับก็จบกันไปนะครับสำหรับการพาทัวร์แบบคร่าวๆนะครับสำหรับรถยนต์ที่น่าสนใจในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ ยี่สิบสี่ นะครับอย่าลืมนะครับว่าคุณมีเวลาที่จะมาเดินในงานเนี่ยได้จนถึงวันที่ สี่ เมษายนนะครับถ้าเกิดหลังจากนั้นไปแล้วก็อดไปนะครับในงานเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของรถใหม่ที่เราพูดถึงกันทั้งหมดแล้วเนี่ยยังมีแคมเปญโปรโมชั่นที่น่าสนใจเนี่ยขึ้นอยู่กับอำนาจในการต่อรองเลยเพราะว่าช่วงเนี่ยตลาดบอกเลยว่าเป็นตลาดของผู้บริโภคนะครับ ผมเนี่ยก็จบหน้าที่ใน part ของรถยนต์แล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมจะขออนุญาตให้น้องในทีมอีกคนนึงคือน้องมีนเนี่ยนะครับพาไปชมในส่วนของบูธมอเตอร์ไซค์นะครับซึ่งรถจักรยานยนต์ในงานปีนี้เนี่ยมีมาโชว์แค่แค่ห้าบริษัทแค่นั้นเองนะครับห้าบริษัทแต่มีรถทั้งหมดเนี่ยเจ็ดยี่ห้อนะครับจะมีอะไรน่าสนใจยังไงบ้างเนี่ยรอให้มีนพาชมเลยครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะครับในทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท ออโต้ฟัน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับรวมถึง Facebook Fanpage และ YouTube Channel AutoFun Thailand นะครับก็ถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็สอบถามมาได้เดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะหาคำตอบมาให้เพิ่มเติมนะครับวันนี้เนี่ยต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ โอเคโยน